ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ติดตามไปแล้วนะฮะ ผมก็จะทำการถอนเงินนะครับ ถอนเงินนี่นะฮะ 1,017 บาทเนี่ยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ ว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่าครับ ตอนแรกมันมี 3,000 นะฮะ รวมกับโบนัสนะครับ นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไล่ลงมานะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ คือที่เขียนว่าถอนเงินเข้าไปเลยนะครับ ครับผม มันจะมีก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นว่า ถอนเงินนะฮะ แต่มันจะมีตรงที่โบนัสนะครับ ให้เราปฏิเสธโบนัสนะครับ แล้วมันก็จะเหลือจำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับ จำนวนเงินที่เหลือของผมที่สามารถถอนได้ก็นี่ครับ 1,017 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนเลยนะฮะ 1,017 บาท ดูว่าถอนได้ไหมนะฮะ ปฏิเสธโบนัสด้านหน้านะครับ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราก็เลือกนะครับ ธนาคารอะไรนะฮะ นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ต่อจากเมื่อกี้ก็คือ เราใส่ ธนาคารนะครับ ว่าบัญชีเราธนาคารอะไรนะครับ ผมก็ใส่นะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็เป็น เลขบัญชีนะครับ ท่านก็ใส่ลงไปนะครับ เลขบัญชีนะครับ พอใส่เลขบัญชีเสร็จแล้ว นะฮะ ท่านก็มาใส่ชื่อผู้รับนะครับ ก็ใส่ชื่อเรานะครับ ตามสมุดเงินฝากนะครับ เราก็ใส่ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ จำนวนเงินที่จะถอนนะครับ 1 0 1 0 ผมจะถอน 1,010 บาทนะฮะ มันมี 1,017 นะฮะ โอเคนะครับ ถัดไปนะฮะ ถอนขั้นต่ำเห็นไหมด้านล่างนะครับ 1,000 บาทนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องถอน 1,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็น ผมก็ จะคอมเมนต์หน่อยนะฮะ พิมพ์ว่าอะไรนี่ ถอนเงินได้ เอาใหม่นะ ครับ ใส่ไปนะ ผมไม่รู้ใส่อะไร ผมก็ ใส่คอมเมนต์นิดหน่อยนะฮะ ถอนเงินได้จริงก็จะโอเคมากครับ คือผมถอนครั้งแรกนะครับ แล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วย ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับ แต่มันก็น่าจะถอนได้นะฮะ นะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว ผมก็กดถอนนะครับ ปั๊บ นะฮะ กดถอนไปเลยนะฮะ ต้องขออภัยยอดเงินที่ถอนได้สูงสุดของวันนี้คือ 1,000 บาท 1,000 บาท ถ้าคุณคำถามเกี่ยวกับการฝากเงินสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ ผมทำถูกไหมครับเนี่ย อย่าบอกว่าผิด หรือว่าต้องใส่จุดศูนย์ศูนย์อีก นะฮะ ลองดู ป่า เอานะฮะ หรือว่ามันให้ใส่จุดศูนย์ศูนย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะฮะ ลองอีกทีนะฮะ ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้น อ๋อ ก็ตัวเลขไง แสดงว่าไม่เกี่ยวนะครับ ใส่จำนวนสตางค์นะ กดลบไปนะ ลองอีกทีนะฮะ หรือว่าวันนี้ธนาคารปิด คุณคำถามเกี่ยวกับการฝากเงิน เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ว่าวันอาทิตย์ธนาคารปิดหรือเปล่า งั้น วันนี้เขาคงไม่ได้นะฮะ เดี๋ยววันจันทร์หรือว่าวันอังคารเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามา ลองถอนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองกดติดตามได้นะครับ ที่ channel ผมนะครับ เดี๋ยวคลิปตัวใหม่ออกมา เดี๋ยวผมก็จะลงไว้ให้ท่านดูนะครับ ก็กดติดตามได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะฮะลืมไปนะฮะถอนไม่ได้นะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ